เงินแบงค์นี้หนูเอาไปซื้อข้าวตั้งหลายร้านแล้วแต่ไม่มีใครรับเงินหนูเลยสักคนเท่าแก่เท่าแก่ตอนนี้หนูหิวมากเลยเท่าแก่ทำกับข้าวให้หนูกินหน่อยนะเท่าแก่
อ่า อ่าอ่าโอเคโอเคโอเคลุกขึ้นก่อนมาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น แบงค์นี้เท่าที่เถ้าแก่ดูมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ งั้นเอางี้อยากกินอะไรสั่งเลยเดี๋ยวเถ้าแก่ทำให้
หนูขอเป็นก๋วยเตี๋ยวสองถุงได้ไหมจ๊ะ อีกถุงหนึ่งหนูจะเอาไปให้พี่สาวหนูกินพี่สาวหนูป่วยพวกเราสองคนพี่น้องไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว หนูก็เลย ออกไปทำงานหาเงิน ไปรับจ้างล้างจาน แล้วเขาก็ให้เงินแบงค์นี้หนูมาค่ะเท่าแก่
อ่าอ่าอ่าไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวเถ้าแก่ทำให้กิน ไปไปนั่งรอก่อนเลยไป
ขอบคุณค่ะเท่าแก่
อืมอืม อาตีเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวสองถุง มา หนู ก๋วยเตี๋ยวได้ละ
ขอบคุณค่ะเท่าแก่
อืม อ่ะอันนี้เงินทอน
ขอบคุณนะคะ งั้น หนูกลับก่อนนะ
อาตีเอ้ย
เท่าแก่เช็คบิลครับ
ครับผม สามสิบห้าบาทครับ
ได้ครับ ผมขอสแกนจ่ายนะครับ
อ๋อได้ครับ อ๋อ
แบตหมดได้ไงเนี่ย เอ่อ เท่าแก่ครับ คือว่าโทรศัพท์ผมแบตหมด เงินสดผมก็ไม่ได้พกมาด้วย งั้นเอางี้ คือว่า บ้านผมอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง ไว้พรุ่งนี้ผมเอาเงินมาจ่ายให้เท่าแก่นะครับ
เอ่อ
เท่าแก่ ผมดูเหมือนไม่มีเงินจ่ายหรอครับ เอาหน่าเท่าแก่ ผมไม่หนีไปไหนหรอกผมจะมาจ่ายให้เท่าแก่แน่นอน
เอ่อ แต่ว่า
เอ๊ะ
คือ
เท่าแก่ มองผมเป็นคนอื่นคนไกลไปได้
เอ่อ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
เท่าแก่นี่เปลี่ยนไปแล้วนะ ตอนนี้นี่คิดเล็กคิดน้อยมากเลย เมื่อก่อนนี่ชอบช่วยเหลือคนอื่น คนที่ไม่มีเงินเท่าแก่ก็ให้กินฟรี คนที่มีเงินน้อย เท่าแก่ก็ให้ใจน้อย แต่ทำไมวันนี้เท่าแก่ถึง
เออ เอาเถอะ ไหนๆวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของเท่าแก่ที่จะเปิดร้านแล้ว เท่าแก่ให้กินฟรีแล้วกัน
เอ๊ะ เท่าแก่พูดงี้หมายความว่าไงครับ
อ่า คือว่า เท่าแก่จะเซ้งร้านนี้แล้วอะ ช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ข้าวของก็แพง มีแต่รายจ่าย รายได้แทบจะไม่มีเลย เท่าแก่ไม่มีเงินไปต่อแล้ว เลยตัดสินใจที่จะเซ้งร้านทิ้ง แต่เท่าแก่ก็คิดนะ ว่า ถ้าที่นี่เจ้าของไม่ใช่เท่าแก่แล้ว คนเร่ร่อนเขาจะได้กินฟรีอยู่ไหม เด็กนักเรียนเด็กนักศึกษา เขาจะได้กินอิ่ม แล้วจ่ายในราคาไม่แพงแบบนี้อยู่ไหม ผมก็อดคิดไม่ได้ แต่เอาเหอะ ชีวิตก็แบบนี้แหละ งั้นผมขอตัวไปเก็บข้าวของก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนครับเท่าแก่เดี๋ยวก่อนครับ ผมมีเรื่องอยากคุยด้วยครับ
เอ่อมีเรื่องอะไรครับ
คือว่า คนที่จะมาเซ็นร้านต่อจากเท่าแก่ คือผมเองครับ
ฮะ
ผมอยากให้เท่าแก่เปิดร้านต่อไป เพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ
แต่ เท่าแก่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าให้คุณหรอก
เท่าแก่ เท่าแก่ใจไปแล้วเนี่ยครับ ด้วยก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถ้วย แล้วก็เงินอีกสองร้อยบาท
ฮะ
นี่ เท่าแก่จำผมไม่ได้จริงๆใช่ไหมครับ
อาหมวย เส้นเล็กน้ำใสสองถ้วย
เท่าแก่ครับ เท่าแก่ ผมไม่ได้กินข้าวมาสองอาทิตย์แล้วอ่ะเท่าแก่ให้ผมกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งได้ไหมครับ นะครับเท่าแก่
ไอ้อ่ะ อืมไปไปนั่งก่อนไปเดี๋ยวทำให้กิน
ครับขอบคุณมากเลยนะครับเท่าแก่
ไปไป มาอีกแล้ว อาหมวย เส้นเล็กน้ำใสหนึ่งถ้วย เอา
เท่าแก่ ขอบคุณมากเลยนะครับ
อืม
เท่าเท่าแก่ครับ ไว้ผมมีเงินแล้ว ผมจะกลับมาตอบแทนเท่าแก่นะครับ
ไม่ต้องมาตอบแทนเท่าแก่หรอก เอาตัวเองให้รอดก่อน เนาะ อ่ะอันนี้ติดตัวไว้สองร้อย
ไม่เป็นไรครับเท่าแก่แค่ก๋วยเตี๋ยวก็มากพอแล้วครับ
เดี๋ยวนะเอาไว้เถอะนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
อืมอืมกินเยอะ อ๋อ พ่อหนุ่มคนนั้นนั่นเอง
ขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือของเท่าแก่ในวันนั้นก็คงไม่มีผมในวันนี้
ไม่เป็นไรหรอก แต่เท่าแก่ดีใจด้วยนะ ประสบความสำเร็จแล้ว
เท่าแก่ เท่าแก่จำหนูไม่ได้จริงๆหรอ หนูคือเด็กผู้หญิงคนนั้นไง ที่เท่าแก่เคยทำก๋วยเตี๋ยวสองถุงให้หนูเมื่อห้าปีก่อน
อ๋อ
เท่าแก่ หนูขอบคุณเท่าแก่มากเลยนะคะ ถ้าไม่มีก๋วยเตี๋ยวสองถุงในวันนั้น หนูกับพี่สาวก็คงอดตาย ขอบคุณนะคะที่ต่อชีวิตให้กับพวกหนู ทำให้พวกหนูมีชีวิตจนถึงทุกวันนี้ และได้เรียนหนังสือแบบนี้ไงคะ เท่าแก่ วันนี้หนูพาเพื่อนหนูแล้วก็พี่สาวมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเท่าแก่ด้วยนะ
โอเค ขอบใจมากเลยนะหนู ไปไปนั่งก่อนเดี๋ยวเถ้าแก่เลี้ยงเองวันนี้
ขอบคุณค่ะเท่าแก่ พี่อิงฟ้า น้ำขิง ไป